เจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งสองคน ได้ยึดนะครับเอาคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมเจ้า คุณของพระสังฆเจ้า เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นที่ปกปักรักษา คุ้มครองดลบันดาลให้ชีวิตคู่ของทั้งสอง เต็มไปด้วยความสุข ความเจริญด้วยหลักของพระพุทธหลักของพระธรรมหลักของพระสงฆ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ สวมมาลัยมงคลนะครับให้กับลูกทั้งสองในวันนี้นะครับก็โดยพระองค์แรกของ ลูกทั้งสองในวันนี้นั่นเองนะครับ
นี่เดี๋ยวจะเพิ่งเหมือนเดิม นั่งให้ดีอยู่ตรงกลางนะยกอยู่ตรงกลางนะยกขาให้ดีขาให้ดี
อิทัง อุทกัง วิริยะ สังสัทธา อัคเคชาโหทะ ต่อไปนะครับจะได้ให้คุณพ่อคุณแม่นั้นได้ อาหลั่งน้ำ พระพุทธมนต์ ซึ่งเป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นน้ำมงคล เป็นน้ำอันบริสุทธิ์นะครับ ที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ร่วมประสิทธิ์ประสาทพรให้กับลูกทั้งสองในวันนี้นะครับ ก็เรียนเชิญญาติพี่น้องต่อจากคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ หยาดน้ำสัง หลั่งลง ตรงหัตถะ เป็นน้ำพระพุทธมนต์ กุศลสี ให้ลูกรัก ร่มเย็น เช่นวารี น้ำสังนี้ เป็นพยาน การครองรัก ให้ลูกมีเงินทอง และของแก้ว ประกอบแล้วด้วยยศถา
ทางนี้แสงดี
บรรดาศักดิ์
สะท้อนขึ้นมาพอดี
บริวาร ติดตามมี พองามพัก ให้คนรักทั่วหน้า ลือชาเอ่ย ก็ขออนุญาตเรียนเชิญ